ครับเดี๋ยวจะทำคลิปสั้นๆอีกสักคลิปนะครับ อันนี้เป็นการแนะนำวิธีทำหัวง่ามสำหรับมือใหม่ที่อยากลองทำง่ามเองแล้วเราไม่มีเครื่องมือนะ เครื่องมือที่ผมใช้ก็จะมีฟุตเหล็ก มีดปอกผลไม้แล้วก็ marker แล้วก็เหรียญยี่สิบห้าตังค์นะครับ แล้วก็เลื่อยนะกระดาษทรายมีแค่นี้อุปกรณ์ของผม เวลาเราได้ง่ามมาปุ๊บเราทำแค่ส่วนหัวนะครับ เราอยากได้ง่ามกว้างเท่าไหร่เราก็วัดเอาเลยครับนี่อันนี้ผมง่ามผมกว้างประมาณเจ็ดสิบห้า นะครับ พอเราได้เสร็จปุ๊บเรา mark marker วัดแล้วก็เอาเหรียญยี่สิบห้าตังค์นะครับมา มาแปะที่หัวง่าม แล้วก็ใช้ปากกา marker วงนะครับ พอเราตัด ตัดหัวนะพอเราตัดส่วนหัวออกปุ๊บ เราก็เอาตรงนี้ครับไปถูกับกระดาษทรายให้ผิวมันเรียบ พอได้ผิวเรียบปุ๊บมันเราก็จะได้วางเหรียญยี่สิบห้าตังค์ได้นะครับ พอเราได้แล้วปุ๊บเราก็เอามีดเฉือนเฉือนเฉือน อันนี้ไม่สำคัญ ไอ้สำคัญนี่คือเราทำหัวง่ามไม่เป็น ดังนั้นวิธีที่ง่ายที่สุดก็คือเราเอา marker ครับมามาวาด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 แค่ครึ่งครึ่งง่ามอ่ะ แล้วเราก็ใช้มีดครับใช้มีดเซาะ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 ด้านหลัง ด้านหน้าด้านหน้าเราปล่อยแบบ แบบนี้เลยนะครับ ด้านหน้าเราปล่อยแบบแบบนี้เลย นะครับ เพราะว่าเราจะเอายางวางทาบตรงนี้ ถ้าเราทำหัวง่ามตรงนี้ไม่เป็นนะมันความแม่นนะมันมีปัญหา นะครับ ดังนั้นก็เดี๋ยวผมจะมัดง่ามให้ดูเลยนะครับ เราเราทำแค่ คอตรงด้านหลัง เราจะทำลึกขนาดไหนก็ได้ เพราะว่าด้านหลังเนี่ยมันมีหน้าที่แค่ มัดยาง แต่ส่วนที่สำคัญจริงๆ คือส่วนด้านหน้ายาง ด้านหน้าง่าม เพราะว่าด้านหน้าง่ามเป็นตัวรับยาง จะมี marker ที่เรา mark อยู่แล้ว เราเอาแปะแปะด้านหน้าของง่ามเลยนะครับ มันจะมีเส้นอยู่เห็นไหม แปะด้านหน้าเลยนะครับ เราก็ดึงย้อนกลับมาว่าเออมันอยู่กลางไหมอยู่กลาง center ไหม ปุ๊บประมาณนี้เลยนะครับ นี่นะครับ โอเคปุ๊บก็มัดเลยนะครับเห็นไหม วนได้เลยวนได้เลยด้านหน้าเราไม่ต้องไปสนใจ เพราะว่า มันจะแนบมันจะแนบง่ามเองนะมันจะแนบง่ามแบบนี้เลยนะครับเห็นไหม แบบนี้มันจะแนบแบบนี้เลย นะครับโอเค พอเราได้อย่างนี้แล้วปุ๊บเราก็เอาสายคล้องแมส มาวางทาบตรงนี้นะ แล้วก็ดึงยางวน วนให้มันทับทับหู ให้มันทับหู ให้มันเกิดหูกระต่าย ตรงห่วงตรงนี้เราจะวนกี่รอบก็ได้แล้วแต่เรา เอาที่เราสบายใจ นะครับคิดว่าเอาที่เราแบบมั่นใจว่ามันอยู่อะ แล้วพอได้เสร็จปุ๊บเราก็เอา ยางครับยัดเข้าไปในห่วง แล้วก็ จับไว้นะครับจับไว้นะแล้วก็ดึงกลับ ไอ้ห่วงตัวนี้มันก็จะคล้องยางกลับมานะแค่นั้นเอง นี่ได้แล้วนะครับเห็นไหม ด้านหน้ามันก็จะมีหน้าที่แค่วางพาด นะครับแล้วก็ยางจะไม่มีการโก่งงอใดๆทั้งสิ้นนะ นี่นะครับ แค่นี้ก็ อยู่สบายแล้วนะครับอ่าเดี๋ยวผมมัดอีกฝั่งเรียบร้อยนะครับทั้งสองฝั่ง ยางที่มันโผล่มาแล้วก็ตัดทิ้งครับ ตัดทิ้งเลยนี่นะ อ่ะเรียบร้อยนะครับได้ทั้งสองฝั่งแล้ว ก็จะได้ประมาณนี้นะครับวิธีมัด ง่ายๆนะครับ นี่นะดึงพาดกลับ พอเรามาดูด้านหน้าปุ๊บยางมันก็จะไม่ไม่งอนะครับไม่มีงอ เพราะว่าด้านหน้าเราทำตรง นี่นะครับวิธีทำหัวง่ามง่ายๆสำหรับคนที่ ไม่มีเครื่องมือแล้วก็เราไม่มีฝีมือเชิงช่างเหมือนกับช่างทำง่าม เราทำแบบง่ายๆแบบนี้เลยอ่ะลองเหนี่ยวดูครับ สักสิบลูกนะ ลอง ลองดูสักสิบนัดนะครับใช้ง่ามนี้นะ ง่ามที่เรามัดยางตะกี้ โอเคครับเรียบร้อยนะ ก็มีพลาดไปบ้างประมาณ สองสาม เมตรนะครับ โดยรวมถือว่าโอเคใช้ได้ครับ